เอามาอ้าวใช่แล้วครับพี่เริ่มแล้วครับตอนนี้ นี่ครับซากุระเมืองไทยนะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าเพิ่งออกหรือใกล้โรยแล้วครับนี่ เอ้านี่ครับนี่นะครับโอ้แปลงปลูก โอ้ข้างหน้าเรานี่แหละครับตรงนี้ รถยังเยอะรถยังเยอะอยู่ โอ้โห
ยังพอมี
มามี
ให้ได้ชื่นชม
ตอนนี้กลับกันในพระธรรมนะ
ขึ้นคันไหนกลับคันนั้น
คนนั้นแหละ
จำเบอร์รถได้เด้อ
จำได้เรายืนโซไม่เหมือนใคร มีเวลาเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับถือว่าเยอะครับ ยอดนะครับโอ้โห เอาขึ้นคันไหนกลับคันนั้น
ก็แม่
ผู้โดยสารผม พี่มาจากขอนแก่นเนาะ
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะนักท่องเที่ยว จบแค่นี้นะครับคลิปนี้